สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมอง เห็นแต่โคลนตม ส่วนอีกคนนั้นสายตาแหลมคม มองเห็นดวงดาวแพรวพราว Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น มีดอีกส่วนหนึ่งนะครับนะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมีอยู่นะครับนะ เท่านั้นเองนะ ที่สำคัญนั้นผมก็พยายามที่จะ ต้องบอกว่านำเอาความหลากหลายนะครับนะ ของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานะครับมาให้ท่านได้รับชมนะ โดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี้เองนะ เป็นมีดปากกาด้ามตัดนะครับนะที่วางอยู่นะครับที่ผมใช้ดินสอนะครับชี้อยู่นะ แล้วก็ ส่วน เล่มนี้นะครับส่วนเล่มนี้นะ เป็นสลิกานะครับเป็นสลิกาด้ามจำปีนะ ตัวนี้นะครับเป็นสลิกาด้ามตัดนะครับนะเมื่อกี้ บอกเป็นมีดปากกานะครับนะก็ ขออนุญาตนะครับนะตรงนี้เป็นสลิกาด้ามตัดนะครับนะแล้วก็เป็นสลิกาด้ามจำปีนะ ก็มาเปิดให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะก็ในการทำ คลิปวิดีโอวันนี้นะ หลักๆนะครับในการที่นำมานั่งนะครับเอามีดมาหรือว่าเครื่องรางหรือว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมมาก็ต้องการที่จะ นำเอาสิ่งที่มีอยู่นะครับมาทำการเผยแพร่นะ มาให้ หลายๆท่านนะครับแฟนคลับใหม่ๆนะเข้ามาได้ศึกษาเรียนรู้กันนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะ ท่านได้แบ่งเอาไว้มีด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆนะก็เริ่มต้นตั้งแต่มีดยุคต้นนะ แล้วก็มาเป็นมีดยุคกลางแล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายนะ นะครับนะ มีดยุคต้นท่านได้สร้างขึ้นไว้เอาไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะจนถึงปี 2470 นะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะครับส่วนยุคกลางก็ต่อจาก 2470 ไปถึง 2480 นะ249 2470 ไปถึง 2480 นะครับหรือ 2480 นะ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับนะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดจาก 2480 ไปถึง 2494 อันนั้นเป็นมีดยุคปลายนะครับนะถ้าเกิดว่า มีดเล่มไหนก็ตามนะครับไม่ได้อยู่ในปีพ.ศ. 2000 ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นถือว่าไม่ใช่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดของลูกศิษย์นะครับนะหรือภาษาเซียนเขาตีว่าเป็นมีดแก๊นะ ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เรียน ให้ทุกท่านได้ทราบนะ ส่วนที่วางไว้ด้านบนนะครับเป็นพระรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะเป็นพระกุของ เป็นกุพนมรอกนะครับวัดพนมรอกที่อยู่ ในเขตอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ของเรานะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับนะซึ่งมีอายุ มากกว่า100 ปีต้องเรียนอย่างนั้นนะ ก็บอกไว้ตรงนี้นะครับหากท่านไหนมีความสนใจอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดพระกรุนะครับนะรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนั้น ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็ผมเองนะครับก็จะนำเอาเป็นมีดนะครับสาริกาขนาดจิ๋วนะครับเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนะ ขออนุญาตนะครับก็คือหยิบขึ้นมาได้เลยนะครับหยิบขึ้นมาให้ท่านได้ชมนี่นะครับนะจิ๋วแค่ไหนอย่างไรนะ เรียกว่าจิ๋วจริงๆนะครับนะกลัวหล่นนะครับขออนุญาตจะ ใช้มือลองสักหน่อยนะครับนะ กลัวว่าจะหล่นนี่นะครับเป็น สาริกานะครับเป็นสาริกาที่มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่นะก็นะครับนะผมกลัวร่วงนะครับนะกลัวหล่นนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับรายละเอียดนะเกี่ยวกับ มีดเล่มนี้ชัดๆเลยนะครับชัดๆเลยนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นมีดนะครับนะสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ แต่ถ้าเล่มไหนนะครับมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ จะมีนาคมีเงินแล้วก็มีทองนะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นมีนาคกับมี เงินนะครับนะ เรียกว่าเป็นมีดที่ สองกษัตริย์ที่พบเจอกันได้ยากนะครับเดี๋ยวซูมนะ